เป็นไงบ้างคะบอกว่าได้กลับมาเจอกันในงานคู่กันแบบนี้มีความรู้สึกอะไรกันยังไงบ้างคะ
ครับ
ก็จริงๆก็เจอกันตลอดนะ
เออ
คือช่วงช่วงเนี้ยมีมีเจอกันบ่อย อาจจะแบบไม่ได้ลงรูปอะไรเนาะแต่ก็เจอ
เออ
ใช่ใช่
กันก็แบบ
แค่นี้แค่นี้ก็กรีดเนาะ อย่าว่าแต่คุณงงเลยดิฉันก็งงเหมือนกัน
เป็นเรื่องปกติแล้วก็เจอถ่ายแบบเจอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เจอกันใช่
เป็น อ่า คือคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าจริงๆอ่ะเราเจอกันแบบงานคู่บ่อยแต่ว่าในงานนี้ก็คือถือว่าเป็นการแบบว่าก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งจริงๆก็เจอกันบ่อยอยู่แล้วแหละ
ครับ ใช่ใช่ใช่
เป็นไงคะว่าคุณเข้มรู้สึกไงบ้างแบบว่าวันนี้ก็ได้แบบว่าเกรซแขกรับเชิญคือคุณก็เป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ของเราอยู่แล้วแต่ว่าแขกรับเชิญของเราก็เป็นสาวสวย
ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนทั้งแฟนคลับมุกทั้งบ้านเข้มมุกก็รอคอยแหละครับที่จะให้ให้เราแบบได้มีงานร่วมกันแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับได้เจอทุกคนก็ดีใจครับแล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมาก
อืม happy มีความสุขก็เอาเป็นว่านะคะใครชอบแบบนี้ก็ตามกดไลค์กันแบบรัวๆได้เลยติดตามกันได้เลยนะคะและแน่นอนว่าในช่วงนี้หลายๆคนนะคะที่ติดตามคุณอยู่นะคะมีงานมีผลงานอะไรหลากหลายช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะที่บอกว่าไปถ่ายงงถ่ายงาน
ๆครับ อ๋อครับมีถ่ายแบบครับมีถ่ายแบบกับมุกที่เพิ่งปล่อยไปช่วงก่อนสงกรานต์
อืม
แต่มันไม่ได้หมดแค่นั้นครับเดี๋ยวมี
เดี๋ยวไม่
ครับเดี๋ยวมีปล่อยออกมาเรื่อยๆฮะ
ก็แสดงว่าช่วงนี้ทำงานกันอยู่อย่างหนักหน่วงเลย
ใช่ใช่ก็มีถ่ายละครสองเรื่องครับมี ฟ้าพยับนะครับแล้วก็เมืองแก้วนะครับผมที่กำลังถ่ายทำอยู่อย่างเข้มข้นเลย
อย่างเข้มข้นเลยก็ช่วงนี้แสดงว่าไม่ค่อยได้พักผ่อนไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเลย
ใช่ครับเมื่อวานเพิ่งรู้ว่าตัวเองอ่อนแอ
อ่อนแอคือยังไงคะ
พอแบบไปถ่ายละครเข้าเข้าออกออกแบบเข้าร้อนเข้าเย็นออกร้อนเออเจอ
เจอร้อนเจอเย็น
ป่วยครับไม่สบายใช่
ป่วยเลยโอ้โหน่าสงสารมากเลยค่ะแต่แน่นอนว่าหลายๆคนเขาก็แบบเอ็นดูคุณเนาะสงสารคุณแต่ก็ยังอยากเจอคุณอ่ะคุณก็ต้องมาไง
ครับ ครับ ก็ต้องมาครับ
เออถึงเราจะป่วยแค่ไหนเราก็ต้องพยุงร่างของเรามาเจอทุกๆคน
นี่มันคือขุมพลังดีๆของเราเอง
รู้สึกกระปรี้กระเปร่ารู้สึกสดชื่นนะคะแบบนี้ช่วยบอกเคล็ดไม่ลับในการดูแลของคุณหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ใช่ นอกจากจะฮิวแบบทางใจแล้วนะฮะก็ในเรื่องของการดูแลสุขภาพก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆจริงๆพอเจอทุกคนก็เหมือนจะหายป่วยละเหมือนจะดีขึ้นมากๆแล้วนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการดูแลรูปร่างหน้าตานะครับเข้มก็จะเน้นไปในเรื่องของการเสริมในเรื่องของหน้าเพราะว่าเสื้อผ้าเรายังกันแดดได้
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าหน้าเราต้องเจอกับแสงตลอดเวลาเข้มก็จะมาทำ โปรแกรมคูเซลครับคูเซลตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการผลักวิตามินทำให้หน้าของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็ ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นครับ
ใช่ก็คือตัวนี้เลยนะคะที่ขึ้นในจอ
อืมตัวนี้เลย
วี ที อาร์ ตรงนี้นะคะเป็นโปรแกรมเทคโนโลยีคูเซลที่นำเข้ามานะคะเออไม่ปล่อยอ่ะเออนะคะ
ใช่ใช่ เอาฝั่งนี้สิ นี่ไงเขาดูนี้อยู่
โอเค
ไม่อยากแยกได้ไหมล่ะ
โอเคค่ะงั้นฉันขอแยกไปแล้วกันค่ะ เออ ถ้าไม่แยกนะ ถ้าไม่ยอมนะ วันนี้ไม่จบ
ฮะ